สมมติว่าที่
นี่นะครับ แม่กำลังสอน
ปล่อยปล่อย ที่ ปล่อยดู
แม่กำลังสอนพ่อฟ้อนรำ
ที่
จะไปรำ
ปล่อย ที่
วันนี้นะครับ ตอนช่วงบ่ายๆไปรำ20,000ซับ
ที่ ปล่อย ปล่อย
แม่สอนพ่อ
แข่งไม่เป็นเพอร์ดอนที่
ฟ้อนรำ
ปล่อย ตีน เท้า แตะซ้าย
ดูนะครับ
ย้าย แตะขวาย้ายแตะซ้าย ขวาได้เหรอ มาซ้าย มาแตะขวา แตะซ้าย มาแตะขวา แตะซ้ายมาขึ้นบัดนี้ไปทางนี้ มาทางนี้ ความนั่นนี่ ความลง นี่ ตีนนะแตะกันนะ
โอ้ ยมาออดเลย
นี่
นี่นะครับ
เอากระโดดแตะตีนคะแนนตีนได้ก็ได้การ
ดูพ่อทำนะครับ
มาแตะซ้าย แตะขวา
พ่อ ทำดีไหมพ่อรำสวยไหม
แตะ
คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
ขวา นี่ซ้ายแตะแล้วก็มาขวา
ถ้าพ่อรำไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะ
ไม่ไหม
พ่อกำลังจะซ้อม
ความลง
ใช่ไหมมานะคะ
ไปเจาะมาอยู่ โอ้ยเจ้าเลย
อย่าไปเอ็ดอารมณ์เสียซะมัน เพ่นท้าได้วันนี้ก็ตีนคือเก่า ตอนนี้ก็ได้มานี่ นี่มือนะ ข้างนี่เฮิน
ปักติโมเย
ข้างนี้ลงข้างนี้เฮินนี่
เอชปักติโมเยนะ
โอ้ เฮ้ยเป็นเนาะ
แล้วไม่เป็นยากหรอก ข้างนี้ ลงเฮินนั่นนี่ ข้างนี้มาก นี่ จีบขึ้นมาแล้วก็
นี่นะคะพ่
แบ
อสอนแม่
นี่
ผมก็ไม่อยากจะไปพูดอะไรมากก็ ให้ท่านผู้ชมดูเอานะครับ
วันนี้เพศเป็นเพลงเร็วเลยวันนี้เด้อ พี่เบ๊ โตซ้อนท่ากันอยู่นี่แหละ มันไม่เป็นเพลง
แม่กำลังจะไปเปลี่ยนเพลงนะครับแม่บอกว่าเอาเพลงเร็วๆ
เพลงเลยเนาะ
ที่เลิก น้องเดฟก็หยุดคลิปไว้ไหมเหรอ หยุดแล้วบอก
3 นา
ไป เตะขามาหนึ่งสองสามสี่ไป
นี่ครับคุณพ่อ รำ
สี่หนึ่งสองสามสี่
คุณแม่ก็สอน
สองสามสี่ สองสามสี่
ถ้าพ่อรำเป็นยังไง
เบิ้งอีกค่ะพี่ดอน
ก็รอดูตอนบ่ายนะครับ
นี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
เพราะว่าพ่อจะไปรำที่บ้านกกอกอยู่
สองสามสี่
คลิปนี้ก็ขอคงไว้แค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนด้วยนะครับ
ทำขา สบายสบาย
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ